เริ่มเร็วเร็วเต้นแรงๆหน่อยเร็ว สาวเอวลอยนะคะ ท่านี้ฝึกซ้อมมานานมากเลยนะคะ แรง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 อีกแรงอีก ขอเสียงกรี๊ดด้านล่างหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะการแสดงชุดยายแล่มค่ะชุดนี้เต้นแรงดีไหมคะ เต้นแรงดีต้องได้รางวัล หนักๆแล้ว ขอเชิญผู้จะมอบรางวัลให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนขยับขึ้นมาด้านหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ปกครองมอบได้เลยค่ะ โอ้คุณครูสุนทรหนองนานะคะมาร่วมมอบรางวัลให้กับนักเรียนชุดนี้มีทั้งหมด 12 คนนะคะ13ค่ะ13 คน ชั้นป .1 และป .2 13 คนค่ะฝึกซ้อมโดยคุณครูสรัญญาทาทีประจำชั้นป .1 นะคะแล้วก็คุณครูวรเมธดวงมาลาค่ะคุณครูชั้นป .2 ค่ะ